เด็กวัยเนี้ยก่อนที่จะเริ่มลงทุนน่ะต้องมาเรียนเพื่อที่จะรู้พื้นฐานเบื้องต้นแบบเนี้ยก่อนจะได้รู้ว่าเขาชอบหรือไม่ชอบแล้วก็เราจะได้สามารถพัฒนาต่อยอดเขาได้
ไม่ไม่มีหลักสูตรไหนที่สอนเด็กแบบนี้อะค่ะ ถือว่าเป็นการเปิดโลกต่างๆ เรื่องการลงทุนให้กับเด็กได้ดีค่ะ
เรียนไว้ก่อนก็ได้เปรียบกับคนอื่นที่เขาไม่มีความรู้อะไรพื้นฐาน แล้วก็มีความรู้พื้นฐานมาก่อน ตั้งแต่เด็กก็จะดีกว่า แทนที่จะไปเรียนตอนแบบโตๆแล้ว แล้วก็เสียเงินจริงอะไรเงี้ยครับ
คิดว่าอยากให้เขาเข้าใจว่าหุ้นเป็นการลงทุน เอ่อไม่ไม่อยากให้เข้าใจว่ามันเป็นการเก็งกำไร หุ้นเป็นหนึ่งในการลงทุนชนิดหนึ่งที่นำมาซึ่งผลตอบแทน
คือถ้าเริ่มเรียนตั้งแต่ตอนเด็กๆน่าจะแบบว่าเป็นการปูพื้นฐานไปก่อน ที่ชอบที่สุดก็คือการที่แบบว่าได้ลองเล่น simulation ในการแบบว่าซื้อหุ้นอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าการลงทุนนอกจากหุ้นแล้วมีแบบอื่นอันไหนอีกบ้างแล้วก็ข้อดีข้อเสียของแต่ละอันมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ชอบที่พี่ครูพี่เขาให้ให้ลองลงทุนให้ลองซื้อขายหุ้นอย่างเงี้ยอาจจะเรียนเรียนอีกเรียนอีกไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็แบบให้มีความรู้เยอะกว่านี้อีกค่ะแล้วก็ค่อยเริ่มลงทุนค่ะ
ก็เป็นคอร์สที่ดีนะครับเป็นคอร์สที่ดีแล้วก็สอนเข้าใจง่ายสำหรับเด็กวัยนี้
ผมเห็นแม่ผมแนะนำมาครับ ต้นๆผมก็คิดว่าเรียนเทรดหุ้นหรอมันไกลไปไหม พอคิดดูดีๆนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีเลยครับ ถ้าผมเรียนเก็บไว้มันก็ไม่เสียหายอะไรใช่ไหมครับ ได้ทั้งเพื่อนแล้วก็ได้ทั้งความรู้อะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ถ้าตั้งใจอะครับ แต่พูดตรงๆนะครับ ถ้ามีอีกผมก็อยากจะเรียนต่อครับ
รู้สึกว่าได้ความรู้ติดตัวไปมาก แล้วก็น่าจะมีประโยชน์ในอนาคตพอเราเล่นหุ้นนะคะ อยากรู้ว่าเหมือนเทคนิคที่แบบคนที่ทำแบบประสบความสำเร็จนี้เขาแบบประสบความสำเร็จกันมาได้ยังไงอะค่ะ
ทีเนี้ยพอมาถึงปุ๊บเขาก็จะมีเพื่อนมีกิจกรรมแล้วก็มีเกมเนาะกระตุ้นให้เขาเหมือนแบบเล่นแล้วก็เหมือนแบบว่าเอ่อนอกจากเรื่องหุ้นอ่ะจริงๆคราวเนี้ยแม่เห็นว่าเขาได้วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินเพราะว่าเขาจะมีคะแนนเนาะคะแนนที่เป็นการทำงานแล้วก็จะมีในเรื่องของเหมือนแบบเอ้ยโดนปรับลดคะแนนเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายซึ่งมันก็เป็นการจำลองชีวิตจริงๆที่มันเกิดขึ้น
จริงๆ เรื่องหุ้นมันเป็นเรื่องที่อยู่รอบตัวเรา มันเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วอะค่ะ ถ้าเขาได้ศึกษาการลงทุนที่ถูกต้องตั้งแต่เด็กก็น่าจะดีค่ะ
ตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกคะแต่พอแม่ชวนมาให้มาเรียนที่นี่ผมก็เริ่มมีความสนใจอยู่บ้างค่ะก็ยากอยู่นะฮะแต่ชอบฮะเรียนสนุกดีฮะ
จริงๆ แล้วเมื่อเขาโตขึ้นนะคะ มันไม่ใช่แค่การออกไปทำงานหาเงิน แต่มันต้องใช้เงินเป็นและลงทุนให้เป็นด้วย มันถึงจะสร้างความมั่งคั่งและมั่นคงในระยะยาวค่ะ
เด็กๆที่ยังไม่เคยเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหุ้น คุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะรู้ว่าลูกเราสนใจไหม หรือว่าจะแนะนำลูกเราให้เข้ามาสู่วงการ การเทรดหุ้นหรือการลงทุนหุ้นตั้งแต่ต้นๆ ตั้งแต่เขาเด็กๆ เพื่อให้เขาได้พัฒนา skill ของเขาในอนาคตได้
เขาจะมีความรู้เรื่องหุ้นแล้วสามารถเตรียมพร้อมก่อนที่เขาจะไปลงทุนในอนาคตของเขาได้ ตรงนี้นะครับผมคิดว่าเป็นทักษะ ของคนยุคใหม่ แล้วเราควรจะต้องเตรียมพร้อมให้กับลูกของเรานะครับ
น้องๆที่เรียนก่อนได้เปรียบเสมอนะครับในเรื่องของหุ้นนะครับยิ่งอายุน้อยนะครับเราก็จะมี skill ในเรื่องของการลงทุนที่จะอยู่กับน้องๆไปจนตลอดชีวิตมาเรียนรู้เรื่องหุ้นนี่คือโอกาสดีๆนะครับสองรุ่นผ่านไปนะครับการันตีว่าได้ความรู้แล้วก็ได้ connection ได้ความสนุก
ส่งลูกมาเรียนด้วยกันนะครับกับหลักสูตร Tomorrow Young Investor สอนลูกลงทุนหุ้นครับ